สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และในคลิปนี้ Uncommon Studio จะกลับมาพร้อมกับเกม Warbound Storm ซึ่งความจริงแล้วเกมเกมนี้เป็นเกมแนว อาร์ ที เอส นะครับ หรือว่าเกมวางแผนนั่นเอง แต่ว่าจะมีความผสมผสานกันกับเกม MOBA ไปด้วยนะ แล้วก็ธีมของเกมเนี่ยอาจจะถูกใจแฟนๆ Warcraft กันไปด้วยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างมีกลิ่นไอเยอะมากๆเลย เอาล่ะเกมนี้จะเป็นยังไงเราจะไปดูกันตอนนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นใครยังไม่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่องเราและเปิดการแจ้งเตือนรบกวนด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่ต้องการแสดงความเห็นเกี่ยวกับคลิปของเราก็สามารถจัดการทำได้เช่นเดียวกันนะครับ คอมเมนต์ได้เลยจะด่าจะชมยังไงก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาคอนเทนต์ของเราให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกครับผม เอาล่ะเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วเราจะเข้าไปสู่ตัวเกมกันเลย ขณะนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับ เข้ามาอยู่ที่หน้าจอหลักของตัวเกม ซึ่งในนี้นะครับเมนูเบื้องต้นเนี่ยขอไปดูที่การตั้งค่ากันก่อนเลยนะครับ กับด้านบนฝั่งซ้ายของหน้าจอรูปฟันเฟืองอ่ะแท็บเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับกราฟิกเนี่ยสามารถปรับได้ สาม ระดับเลยทีเดียว ในส่วนของ High Frame Rate ก็สามารถ on ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องของ เอฟเฟกต์เงาก็สามารถ on off ได้เช่นเดียวกันครับผม ในเรื่องของเฟสเสียงนะครับสามารถเปิดปิดและเพิ่มลดได้ถึง สาม เฟสด้วยกันนะครับผมสามารถจัดการกันได้เลยสำหรับเรื่องของการ control ก็สามารถจัดการปรับแต่งได้เช่นเดียวกันครับผม และส่วนของ Network สามารถจัดการ test speed กันได้เลยนะครับว่าเรา delay ไปกี่ millisec นะอ่าผมจะลอง test ดูนะโอเคนะครับรอสักครู่เดียว สามร้อยสี่สิบห้า millisec ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ กลับมาที่หน้าจอหลักกันก่อนนะครับ ดูที่เมนูฝั่งซ้ายอยู่นั่นคืออีเวนต์เราจะลองเข้าไปดูกันเลยครับผมสำหรับเมนูอีเวนต์นะครับก็จะมีอีเวนต์ในการรับของรางวัลด้วยนะ เพื่อนๆอย่าลืมแวะเข้ามากันล่ะ นี่ไงสามารถกดเคลมรับเพชรไปได้เลยนะครับอือหือแจกค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ในส่วนถัดไปคือ Commander Reporting for Duty ในส่วนนี้นะครับเราสามารถใช้โค้ดเพื่อรับของรางวัลกันได้เลยนะอ่ะส่วนถัดไปนะครับคือ Daily เราสามารถเข้ามารับรางวัล Daily Login กันได้เลยในนี้นะครับอือหือแจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเรากลับไปที่ด้านบนกันก่อนนะครับกับเมนู shop ซึ่งในเมนูนี้นะครับผมก็จะเป็นการซื้อของขายของภายในตัวเกมนั่นเอง นอกจากนี้เรายังสามารถเข้ามารับเหรียญทองฟรีๆได้ด้วย อย่าลืมเข้ามาแวะรับกันล่ะในส่วนถัดไปของเกมเกมนี้นะครับคือการ์ดเราสามารถ tap เข้าไปดูกันได้เลย ซึ่งการ์ดแต่ละใบนะครับผมก็คือทหารของเรานั่นเองอะนะและเรายังสามารถจัดทัพจัดทีมได้ด้วยนะครับผมว่าเราจะ recruit ตัวละครตัวไหนไปใช้ในเกมบ้างอะนะโอเคนะครับตัวไหนที่ต้องการใช้เนี่ยก็กด deploy ไว้ได้เลยนะครับนอกจากนี้ยังมีการ์ดตัวละครใบอื่นด้วยนะครับที่เราสามารถเข้าไปศึกษากันได้เลยในนี้นะเพื่อนๆก็ลองแวะเข้ามากด info ดูนะครับตัวละครตัวไหนเหมาะแก่การทำอะไรได้บ้าง ก็สามารถศึกษากันได้ในนี้เลยครับผมและนอกจากนี้ยังสามารถทำการอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับแต่ผมไม่มีโกนั่นเองอะนะ ไม่มีทองไม่มีเหรียญทองนั่นเองนะครับก็เลยไม่สามารถทำได้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับราคาเพชรในการ recruit ตัวละครตัวหนึ่งออกมาใช้งานในเกมเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้ที่ฝั่งซ้ายมือด้านล่างของการ์ดตัวละครนั้นๆนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวที่ผม tap อยู่นี้เนี่ยก็จะมีมูลค่า สอง องร้อยแปดสิบ เพชรนั่นเองนะครับอ่าเรียกว่า สองร้อยแปดสิบ คริสตัลแล้วกันเนาะอะไรประมาณนี้นะครับผมนอกจากนี้ตัวละครอื่นๆนะครับเรายังสามารถกดแผนที่ไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเมนูถัดไปนะครับคือ quest ในส่วนนี้นะครับผมเราสามารถกดเข้าไปรับของรางวัลกันได้เลยนะอ่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เยอะมากๆเหรียญทองหกเหรียญ <laughs> โอ้ยังกล้าแจกกูอีกเนาะอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับสามารถกดเข้าไปรับกันได้เลยนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับและถัดไปคือ feat feat นี้ก็จะเปรียบเสมือนกับ Achievement นั่นเองนะครับผมลอง tap เข้าไปดูกันได้เลยในส่วนนี้เมื่อทำภารกิจ Achievement เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถกดรับของรางวัลได้เช่นเดียวกันครับอ่าอ่าโอเคนะครับรับไปเรียบร้อยกันแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับเอาล่ะและในการเล่นเกมแต่ละครั้งนะครับสังเกตฝั่งขวามือของหน้าจอกันบ้างนะจะมีหีบสมบัติสีเงินกับสีทองกันอยู่นะครับเมื่อเราเล่นเกมเกมหนึ่งจบแล้วเนี่ยเราจะได้รับกล่องสมบัติมานั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเปิดหีบได้ตามเวลาที่เกมกำหนดนั่นเองซึ่งขณะนี้เนี่ยผมสามารถเปิดได้แล้วนะครับจะลองเปิดให้ดูเลยแล้วกันนี่ไง tap Open ไปได้เลยนะครับแล้วก็ tap ดูนะครับข้างในมีอะไรบ้าง <laughs> อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคและขั้นตอนถัดไปนะครับก็ถึงเวลาในการเล่นเกมเกมนี้กันแล้วเกมเกมนี้จะมันขนาดไหนจะดุเดือดขนาดไหนจะใช้ความสามารถในการวางแผนแค่ไหนเราจะมาดูพร้อมกันเลยครับผมกด Battle ไปได้เลยเอาล่ะตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในตัวเกมกันแล้วเบื้องต้นเนี่ยเราจะมีฐานหลักนะครับผมฐานหลักเนี่ยห้ามใครโจมตีเลยส่วนฐานอีกฐานหนึ่งนะครับเป็นฐานของเหมืองนั่นเองซึ่งเราสามารถที่จะเอาเหมืองเนี่ยไปติดตั้งในจุดต่างๆของ map ได้เลยนะครับที่มีคริสตัลปรากฏอยู่นะครับผมนี่ไงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมมาสร้างป้อมกันก่อนแล้วก็สร้างฐานในการ recruit ตัวละครกันก่อนนะครับผมจะเริ่มในการสร้างอ่าเจ้า Light Barrack แล้วกันนะครับอ่าไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะซึ่งเจ้า Light Barrack Heavy Barrack หรือว่า Air Barrack เนี่ยก็จะให้ตัวละครออกมาที่เรา recruit เนี่ยแตกต่างกันไปอีกทีนึงตามประเภทนะครับระหว่างรอนะครับเราก็สามารถที่จะสร้างหอคอยเอาไว้ป้องกันเมืองของเราได้ด้วยนะครับเมื่อเราสร้างฐาน barrack เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถ tap เข้าไปที่ไอคอน Army ด้านล่างขวาของหน้าจอกันได้เลยเมื่อ tap เสร็จแล้วนะครับผมเราก็สามารถ recruit ตัวละครออกมาใช้งานกันได้นะครับแต่ว่ามูลค่านี่ก็จะตามที่เกมกำหนดไว้นะสามารถเลือกกันได้เลยนะครับว่าจะเอาตัวไหนอะไรยังไงออกมาใช้งานนอกจากนี้นะครับการ tap ที่หน้าจอเนี่ยจะเป็นการสั่งตัวละครต่างๆนานาของเราเนี่ยไปยังจุดที่เรากำหนดได้ด้วยนะครับอ่าเพื่อนๆก็ลอง tap กันดูนะครับผมเมื่อเราส่งตัวละครไปเปิดแผนที่ใน map นั้นแล้วเนี่ยแล้วเราเจอคริสตัลนะครับผมเราก็สามารถสร้างเหมืองได้เพิ่มขึ้นมาอีกนี่ไงจากนั้นก็รอสักครู่เดียวนะครับกำลังการผลิตคริสตัลของเราก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองและตอนนี้ผมก็โดนโจมตีกันแล้วอือหือมาดิมาดิมาเลย <laughs> มาครับผมเสียงเกมอาจจะเบาไปหน่อยนะครับตรงนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับโอ้โหมันเอามังกรมาบุกก่อนเลยนะครับผมจะเอายังไงกับมันดีวะเนี่ยเอาล่ะมันมากันแล้ว <laughs> โอ้โห อย่างนี้ต้องสร้างหอคอยเพิ่มแล้วครับ ไม่ไหวแล้วต้องสร้างหอคอยเพิ่มเยอะๆกันแล้วนะครับผมเอาล่ะตอนนี้ผมก็สร้างฐาน recruit ตัวละครมาเพิ่มอีกแล้วนะครับอีกฐานหนึ่ง อ้ายยังไงวะเนี่ยจะแพ้หรือเปล่าวะเนี่ยเกมเกมนี้อาจจะใช้เวลายืดเยื้อไปบ้างสักหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับ step แล้วก็สไตล์การเล่นของเราเองอะนะเหมือนฝั่งตรงข้ามจะรู้ทันผมแล้วนะครับอือหือมันเอามังกรมายิงใส่ผมแล้วเนี่ย <laughs> มันรู้ทันแล้วว่าผมจะฟาร์มเพชรนะครับ อืม เอายังไงดีวะคราวนี้อาจจะแพ้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถือซะว่าเป็นการทดลองเล่นนะครับ เกมเกมนี้อาอาจจะแพ้ก็ได้ต้องทำใจกันหน่อยนะครับ รอสักครู่เดียวเท่านั้นครับผมตอนนี้ผมก็สร้างหอคอยไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการป้องกันตัวละครของเราไว้ด้วยนะ พยายามสร้างไว้เยอะๆนะครับผมทั้งฐานแล้วก็ทั้งตัวละครนะครับอ่าทั้งกองทหารของเราด้วยนะครับผม อย่าพลาดนะครับผมอย่าลืมสร้างฐานไหนเลยเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราซวยแน่ๆเลยนะ ไม่สามารถ recruit ตัวละครตามที่เราต้องการได้นะครับ โอเค ตอนนี้อ้าวฝั่งตรงข้ามศัตรูมากันแล้วนะครับผมตอนนี้ยังเจอป้อมผมอยู่นะครับ แต่น่าจะเอาอยู่นะอ้ามันมาอย่างเชิงเว้ยมันมาอย่างเชิง อย่างเชิงอย่างนี้ อืม ได้เลยสำหรับโควต้าในการ recruit ตัวละคร recruit กองทัพเนี่ยมีได้สูงสุดคือ ห้าสิบ ตัวนะครับผมต่อเกมเกมหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในการบริหารงานนะครับในการจัดการ balance ทีม balance squad เนี่ยเพื่อนๆต้องจัดการดีๆด้วยนะครับสำหรับการ control ตัวละครนะครับนอกจากการ control ทั้งกองทัพแล้วเนี่ยเรายังสามารถเลือกเป็นรายตัวได้ด้วยนะครับผมจะ control เฉพาะตัวไหนก็สามารถจัดการทำได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ไงก็เล่นง่ายๆนะครับเหมือนเกมวางแผนแนว Warcraft กันเลยนะครับผมแต่ว่าลักษณะเกมเนี่ยจะจบง่ายกว่านั่นเองนะสำหรับฐานนี้นะครับผมถ้าเรายึดแล้วทำให้กลายเป็นฝั่งของเราได้เนี่ยจะทำให้เรามีสิทธิแล้วก็สามารถสอดแนมตรงส่วนกลางของ map ได้นะครับโอเคครับตอนนี้ผม recruit คนได้ครบห้าสิบแล้วนะครับตามโควต้านะครับและเวลาในการเล่นเกมนะครับผมก็มีจำกัดด้วยนะครับถ้าเราไม่สามารถเอาชนะกันได้ภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยเราจะแพ้นะครับผมนี่ไงประมาณนี้เลยต่างฝ่ายต่างแพ้นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมเกมนี้เดี๋ยวผมจะไปอีกเกมเกมหนึ่งนะครับผมจะเล่นให้ดูอีกเกมเกมหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าผมจะเล่นยังไงให้มันชนะนะเอาล่ะตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ตัวเกมกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็จะซื้อของตามสูตรไปเลยนะแต่ว่าตอนนี้อือหือผมมาเกิดซะลึกเลยนะครับมาเกิดอีกฟากหนึ่งของ map นะไม่เคยเล่นเหมือนกัน map ในส่วนตรงนี้นะครับเอาล่ะตอนนี้ผมก็สามารถ recruit ตัวละครกันได้แล้วนะครับผมก็จัดการกันเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาสร้างหอคอยกันรอนะครับรอตัวละครเราเกิดนั่นเองนะอือหือหอคอยร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับผมไม่ถูกนะเนี่ยอือหืออ่ะต้องรอไปสักครู่สักพักหนึ่งนะครับในขณะนี้ผมก็สามารถซื้อหอคอยได้แล้วอ่าโอเคนะครับผมสร้างเข้าไปได้เลยนี่ไงเอาไว้ป้องกันฐานของเรานะครับหอคอยเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะนอกจากนี้ผมก็สามารถฟาร์มคริสตัลที่จุดใหม่กันได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะสร้างเหมืองไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะครับผมตอนนี้คริสตัลไม่พอนั่นเองนะแล้วก็อีกสักหน่อยก็พอกันแล้วนะครับนี่ไงจัดการกันไปได้เลยคริสตัลสองฐานเนี่ยน่าจะเพียงพอต่อการเอาชนะคู่ต่อสู้กันได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมจะไปสร้างฐานคริสตัลอีกจุดหนึ่งเลยนะครับจะไปสร้างเหมืองไว้อีกจุดหนึ่งอ่ารอสักครู่เดียวเท่านั้นระหว่างรอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรอไปก่อนนะครับเอาล่ะฝั่งตรงข้ามมากันแล้วนะครับผมตามที่คาดไว้เลยนะผมต้องสร้างป้อมไว้รอเยอะๆแล้วล่ะครับ ฝั่งตรงข้ามประมาทเรามากเลยนะครับใช้ทหารกักขักมาโจมตีอย่างนี้เนี่ยต้องเอาคืนซะแล้วล่ะครับเงินเราเยอะอยู่แล้วนะครับผม recruit ทหารไว้ให้เต็มโควต้าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมให้มันเต็ม ห้าสิบทับห้าสิบ ตั้งแต่แรกเลยยิ่งดีนะครับเอาละฝั่งผมไปบุกบ้างนะครับฝั่งตรงข้ามรู้ตัวแล้วนะครับผมว่าผมเข้าไปบุกฐานเขาอะนะจะขอจี้เข้าไปที่ฐานหลักกันเลยนะครับผมนี่ไงเอาละไปกันเลยนะครับนี่ไงจัดการกันเข้าไปเลยนี่ไงเป็นยังไงล่ะเป็นยังไง เตรียมตัวแพ้กันได้เลยนะครับผมจะเข้าไป shutdown ชัดปักอย่างนี้เลยนะมาเลยครับผมมาเลยครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะไม่สร้างฐานอะไรเลยนะเนี่ยโอ้โห ไม่สร้างป้อมไม่สร้างอะไรด้วยนะครับอย่างนี้เนี่ยประมาทผมโคตรๆเลยนะเนี่ยนี่ไงจัดการกันเข้าไปดิแล้วมันก็มีแค่ทหารกักๆกันด้วยนะเอามาดิครับผมมาดิครับอย่างนี้ผมสร้างตัวละครไว้รอเลยนะครับผมตัวละครผมนะครับเหลือสามสิบเต็มห้าสิบแล้วนะเอาล่ะขึ้นอยู่กับกำลังเงินของเรานะครับผมแล้วก็ชนะกันจนได้นะครับ <laughs> เข้ามาแบบรอบชัดปักกันเลยนะครับผมอย่างนี้แหละครับโทษฐานของการไม่สร้างป้อมมานะคือป้อมเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับห้ามพลาดกันเลยและนี่คือเกม Warbound Storm เกม อาร์ ที เอส หรือว่าเกมวางแผนบนมือถือที่มีกลิ่นอายของ Warcraft เยอะมากๆเลยทีเดียวในขณะเดียวกันนะครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เวลายืดเยื้อมากๆในการเล่นนะครับสามารถเอาชนะคู่แข่งได้แบบง่ายๆกันเลยเพียงแค่ใช้ไหวพริบแค่นั้นเองแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเกมเกมนี้บ้างและคิดยังไงกับคลิปของเราสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเพื่อที่เราจะเอาข้อมูลต่างๆที่เพื่อนๆคอมเมนต์เนี่ยไปปรับปรุงคุณภาพคลิปของเราให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกและสำหรับข้อมูลที่เราเอามานำเสนอหากมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่สำหรับใครที่ชอบรูปแบบในการรีวิวของเราสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่องของเราพร้อมเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆนั่นเองและสำหรับคลิปคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขโดยเฉพาะเกมนี้สวัสดีครับผม